มาเช็คพลังงานของคนเก่าๆที่คุณกำลังรอคอยแล้วก็นึกถึงเขาอยู่ณเวลานี้ เป็นการอัปเดตความรู้สึกของเขาประจำวันนะคะ ส่วนใครที่ move on ได้แล้วไม่อยากรอคนเก่าอาจจะต้องเลื่อนหัวข้อนี้ไปนะคะ มาเช็คกันสิว่าวันนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ ถามว่าเขารู้สึกยังไง ที่ผ่านมาความสัมพันธ์เนี้ยคุณกับเขาอ่ะอาจจะได้พยายามที่จะสานความสัมพันธ์ให้มันไปกันได้ พยายามที่จะปรับสมดุลนะคะ พยายามที่ทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์นี้มันคงอยู่ แต่ท้ายที่สุดแล้วความสัมพันธ์นี้มันก็ไปต่อไม่ไหว มันก็ต้องจบ และสิ่งที่หมอเห็นจากไพ่อะดูเหมือนว่าคุณกับเขาน่าจะมีพลังงานการรักๆเลิกๆไปๆกลับๆกันมาหลายครั้งแล้วนะ ไม่ใช่ว่า อยู่ดีๆก็มีปัญหากันทีนึงแล้วก็เลิกกันไปเลยไม่ใช่ น่าจะมีการพยายามปรับความเข้าใจกัน พยายามปรับสมดุลกัน ไปต่อไม่ไหวก็เลิก แล้วก็กลับมาคืนดีกัน แล้วก็พยายามกันใหม่ เป็นอย่างนี้อยู่หลายครั้งแล้ว และในตอนนี้นะคะ สิ่งที่เขารู้สึกก็คือเขาก็ยังรู้สึกคิดถึงคุณ ยังรู้สึกเหมือนกับว่าคุณก็ยังเป็นคนที่ใช่สำหรับเขาอยู่นะ ไพ่ใบสรุปคู่สร้างคู่สม คือเขายังคิดถึงคุณอยู่ เขายังตัดใจจากคุณไม่ได้หรอก ถึงแม้ว่าสถานการณ์ตอนนี้คือมันไปต่อกันไม่ได้ มันเลิกกันไปแล้ว แต่ยังคิดถึงคุณนะ แล้วก็ยังมองว่าคุณเป็นคนที่เหมือนคนที่เข้าอกเข้าใจเขาได้ดีที่สุด เป็นคนที่เขาอยู่ด้วยแล้วสบายใจที่สุด แล้วไพ่ตราบนิรันดร์หมอว่ามันยังเห็นพลังงานของการที่ยังตัดกันไม่ขาด แล้วน่าจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการวนเวียนกลับมาอยู่นะ อ่ะ ทีนี้ไปต่อนะ อ่ะ แล้ว เขาอะจะติดต่อกลับมาไหม ขอดูนะคะ ในเมื่อเห็นไพ่คู่สร้างคู่สมเนาะ ธาตุเธอ เป็นคู่กรรมกันนะเนี่ย เอาชนะ โลกนี้มีแค่เรา ติดต่อค่ะ ไพ่ธาตุเธอ หมอว่าคุณกับเขายังไม่หมดเวรหมดกรรมเนี่ย ยังมีโซ่ล่ามกันอยู่เลยนะคะ ต่อเนื่องมาจากไพ่ชุดเมื่อกี้ที่ Infinity วนเวียน แล้วก็มีคู่สร้างคู่สม ธาตุเธอ เป็นคู่เวรคู่กรรมกันค่ะ ยังไม่หมดเวรหมดกรรม ต่อให้จะรักๆเลิกๆกันมากี่ครั้ง เดี๋ยวมันก็ต้องย้อนกลับ ประกอบกับไพ่เอาชนะ หมายเลขหนึ่งเนี่ย เป็นไพ่ที่บอกว่าคนคนนี้เขาก็เป็นคนชอบเอาชนะ นะคะ คือตอนที่มีเราอะมีปัญหากันก็จบกันไปแล้ว แต่พอในวันหนึ่งที่เกิดเราแบบอยู่ได้แล้ว เราเข้มแข็งแล้ว เริ่มจะ move on และเขาก็รู้แล้วว่าเราเริ่มจะอยู่ได้ หรือเราอาจจะไปมีคนใหม่ละ เขาก็เป็นพวกชอบเอาชนะ ก็จะกลับมา กลับมาแบบเหมือนมาท้าทายอะเพื่อมาพิสูจน์ว่าท้ายที่สุดแล้วอะถ้าเขากลับมาง้อเขาก็ยังสามารถที่จะง้อเราได้สำเร็จนั่นเองนะคะบางทีเขาก็อาจจะมองว่ามันเป็นเกมที่สนุกสนุกก็ได้เห็นเราไม่ตามเห็นเราไม่เอาละเออคอยดูนะฉันจะเอาเธอกลับมาให้ได้อะพอกลับไปได้แล้วก็รู้สึกชนะไงนะคะแล้วก็ไพ่โลกนี้มีแค่เราหมอว่าเหมือนเขาก็รู้ด้วยแหละว่าคุณน่ะก็แอบรอเขา นะแล้วก็เชื่อว่าคุณยังรักเขายังไม่ได้คิดจะเปิดใจให้ใครเพราะฉะนั้นหมอว่ามีพลังงานของการที่มีพลังงานคู่เวรคู่กรรมด้วยไพ่ธาตุเธอพลังงานของคนที่ยังคิดถึงกันยังรักกันแล้วก็เขาเป็นคนที่ ไม่ค่อยยอมแพ้อะไรง่ายๆอ่ะเขาจะต้องกลับมาเพื่อทำให้เหมือนเป็นการพิสูจน์ยืนยันว่ากี่ครั้งต่อกี่ครั้งเขาก็จะง้อคุณสำเร็จโดยรวมไพ่ก็จะสื่อประมาณนี้เขากับคุณยังตัดกันไม่ขาดเดี๋ยวก็มีการวนเวียนกลับมาแต่กลับมาแล้วดีหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวหมอดูให้ละกัน เดี๋ยวจะได้เป็นการตัดสินใจว่าควรจะให้โอกาสเขาไหมถ้ากลับมาแล้วความสัมพันธ์ครั้งนี้จะดีไหม ความทรงจำ จะดีไหม นี่ก็แอบลุ้นนะ เหมือนเดิมค่ะ ก็บอกแล้วว่าไพ่เอาชนะ คือถ้าคุณตัดใจแล้ว move on ได้ พอเขาเห็นแล้วเขาก็แบบ เออ เดี๋ยวลองของ เดี๋ยวจะลองไปง้อ คือไม่ยอมไง ไม่ยอมปล่อยให้คุณแบบ move on ได้ไง พอเขากลับมาง้อคุณนะ มารื้อฟื้นความทรงจำเก่าๆ มาพูดนั่นพูดนี่ ทำให้คุณแบบใจอ่อนน่ะ คือเอาใช้ความสนิทชิดเชื้อ ใช้ความที่มี memory ร่วมกัน มีความทรงจำร่วมกันน่ะ เข้ามาง้อคุณ และพอง้อคุณสำเร็จก็คือ เหมือนเกมมันจบแล้วอะ ชนะแล้วไง ก็ไพ่อิสระไง แล้วก็ไปอีก เพราะฉะนั้นถ้าคุณคาดหวังว่า